แม่ ไม่คิดว่าวันนี้จะได้ค้นพบเพชรในตม ฮะ มันคืออะไรหรือครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เนี่ยวันนี้เราก็จะเกี่ยวกับโดรนเช่นเคยนะ แต่ว่า พิเศษเว้ย มันพิเศษมากๆ ผมก็เพิ่งรู้เว้ย พอเราใส่แบตเตอรี่ความจุเยอะนะครับ ความพิเศษของมันก็คือเปลี่ยนจาก 4 ครั้งกลายเป็น 5 ครั้งนะครับ มันจะเป็นขีด 1 2 3 อะไรพวกนี้นะครับ แล้วโอ้เยอะมากขีดของมันนะครับ เยอะ เยอะจัดเลย แต่ตอนที่เอาไปชาร์จนะครับ มันจะบอกว่า 2/5 นะครับ อันนี้ผมใช้ไปแล้วนะ เหลือแค่ 2 นะครับ เนี่ยตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่เกี่ยวครับ เป็นแบตเตอรี่เหมือนกันนะ แบตเตอรี่ก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ โอเค ส่วนใหญ่ก็เนี่ย อันนี้ค่อนข้างดีนะ มันใช้ได้เพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดีมากๆเลย ประหยัดพลังงานตัวนี้นะครับ น่าจะอยู่ได้นานขึ้น ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ตัวนี้ น่าจะระดับเดียวกันก็คือหาง่าย เท่าที่ดูๆแล้วมีแบตเตอรี่อยู่ประมาณ 3 แบบด้วยกันนะ ก็จะมีเพิ่มความจุครับ แล้วก็จะมี อยู่ได้นานขึ้นนะครับ พวกนี้ก็จะทำให้อยู่ได้นานขึ้นนะ แล้วก็จะมีพวกที่โจมตีนะครับ แบตเตอรี่ที่โจมตีได้ก็จะมี นี่สตันครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ยิ่งแบตเตอรี่เหลือน้อยนะครับ มันก็จะระเบิดแรงมากขึ้นเท่านั้น ข้อดีของ quest นี้นะครับ เราสามารถเอาไม้ตรงนี้ได้นะ ทีแรกกะว่าจะไม่ใช้แล้วนะเนี่ย เดินเครื่องมันมาแล้วยังวะอ๋อมาแล้วมาแล้วแล้ว ยกแรกไม่ต้อง ยกแรกไม่ต้อง พี่เอง ปึ้ม โอเคมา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  ช่วยกันมา เดี๋ยวแป๊บนึงรอมันมาก่อนครับ รอมันมาก่อน แล้วก็บึ้ม โอ้ โอ้ เรียบร้อยเลย 2 เมตรบินเลย เป็นไงล่ะ โอเคครับ ตอนนี้เรามาเอาไม้ได้แล้วนะครับ ปึ้ง ได้มา6ไม่มี quest ฆ่าใครเลยเหรอ คุ้มกันสถานีจากซอมบี้นั่นแหละ quest ฆ่า เราไปตรงนี้เลย อีอี <laughs> เอาดิ รถมันคันใหญ่นะเฮ้ย แต่ว่ามันก็ไปยากอยู่ดีถ้ามันคันใหญ่อะโอเค ได้อยู่พอได้พอได้พอได้ เข้าใกล้ที่โดนชนนะครับ เนี่ยประมาณนี้แหละมันก็จะถอยออก แต่ไปยากรถคันนี้ ข้อดีก็คือพวกนั้นจะตีเรายากนะครับ พอเข้าใกล้แล้วมันก็ผลัก เอาแค่นี้ก่อนนะ เอาแค่นี้ก่อน มันเยอะแล้ว กลัวว่าจะไม่ไหว โอ้โห โคตรเปลือง เรียบร้อย แตกหมดตีเลย คือถ้าใช้ทำ quest ก็ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าถ้าใช้ล่อก็ต้องระวังดีๆหน่อยนะครับ กะให้เจอแค่ตัวอ้วนเลยใช่ไหมเนี่ย เนี่ย มันจะให้ผมเจอแค่ตัวอ้วนเว้ย เอามามามาตัวอ้วนก็มาเลยมา มาให้หมดเลย มามา มา ยิงไม่เข้าเลยครับ น่าจะเอาเป็นชุดปฐมพยาบาลติดมากับโดรน ชุดกันหนาวอะไรมันจะทนขนาดนั้นวะ